หวนมากทุกคน ดูนะครับบ้านยังดีๆนะครับ บ้าน มีบ่อมีริมคลองด้วยนะครับทุกคน ต้องบอกเลยนะว่า น่ากลัวมากนะครับ ถ้าลูกหลานมารีโนเวทนะครับคงจะน่าอยู่นะครับทุกคน หลอนผมนี่ขยงเลยนะทุกคนนะขยงตั้งแต่วันนั้นนะ ถ้าลูกหลานมารีโนเวทนี่คือแบบ น่าจะสวยน่าดูนะทุกคน กูละกลัวเหลือเกิน สัมภเวสีจุตินัง ขออัญเชิญดวงวิญญาณ ที่ สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ได้โปรดจงออกมาปรากฏตัวปรากฏร่าง ให้พวกเราได้เห็น ได้สัมผัส เฮ้ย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 ใครเดินตาม เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้ได้ยินเหมือนเสียงใครเดินตาม เอาแล้ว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  เฮ้ย หลอนว่ะ โคตรหลอนเลยทุกคน เฮ้ยทุกคน ทุกคนครับเอางี้ไหม เอางี้ไหม เฮ้ย เฮีย อะไรแวบๆวะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมเห็นอะไรแวบๆตรงนี้ เฮ้ยมันหางตามันแวบๆเลยทุกคน เฮ้ยผมว่าจะลอดใต้หว่างขา เมื่อกี้ผมว่าจะลอดใต้หว่างขาตรงนั้นแต่ผม หางตาผมมันเห็นอะไรแวบๆทุกคน อุ้ย ใครอะ ใช่ยายไหมครับ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวขอต้องไปรีกล้องดูนะ ต้องไปรีกล้องดูนะทุกคนเพราะว่า เมื่อกี้ มันแวบจริงๆมันแวบเดียวจริงๆทุกคน โอ้โห โคตรหลอนเลย โคตรโคตรหลอนเลย มันมันเหมือนหางตามเห็นนะทุกคน ยายครับ เมื่อกี้ใช่ยายไหม ทุกคน เรามาลอดใต้วางขากันดีกว่า เอาตรงนี้แหละหน้าโถกระดูกอุ๊ยอุ๊ย เอาตรงนี้แหละทุกคน นี่เลย ตรงนี้เลย โอเคลอดใต้วางขา สาธุสาธุสาธุ จิเจลุนิจิเจลุนิจิเจลุนิสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงวิญญาณคุณยายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้หรือสัมภเวสี ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้จงออกมาปรากฏกายปรากฏร่างให้ทุกคนได้เห็นข้าพเจ้าจะขออนุญาตมองลอดใต้หว่างขาขอให้ท่านจงออกมาปรากฏตัวให้กล้องเห็นด้วยเถิด เอาละทุกคนนะ เอาละทุกคนนะ แม่งโคตรบีบหัวใจเลยวะ เฮ้ย อุ้ยเชี่ยเงาเลยดำๆวะเฮ้ยเดี๋ยวทุกคน เฮ้ยเงาดำทุกคนเดี๋ยว มันเหมือนมีเงายืนตรงบริเวณเนี้ย เชโดเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ทุกคนครับ เมื่อกี้ ผมไม่แน่ใจนะ ผมเห็นอะไรดำๆแต่เดี๋ยว เราจะมาลองลอดใต้หว่างขาอีกรอบกันเพื่อความชัวร์นะครับ เฮ้ย ขนลุกว่ะ จิเจลุนิสัมภเวสีจุตินัง ขออัญเชิญดวงวิญญาณ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนสังเกตดูที่ผมไม่กล้ามองกล้องว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว งงเว้ย เข้าตรงไหน เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ทุกคนครับ ทุกคน เห็นอะไรเหลืองๆไหมโอ้โอ้ยโอ้ยเหี้ยขาแข็งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคน อีขาแข็งว่ะ ไม่ได้นั่นเลยเราโฟกัสมาตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ยหลอน เฮ้ยทุกคน ทุกคน เฮ้ย เชี่ยห้องน้ำ ใครวะ ใครวะ เฮ้ยทุกคน อีเหี้ยตั้งแต่ ตั้งแต่หน้าต่างเปิดเองแล้ว โอ้ยหลอน จ้าเอ๋ หลอนว่ะ โอ้โหดูทุกคน บรรยากาศโคตรแบบ โคตรหลอนอะดวงจิตดวงวิญญาณ ถ้าท่านรับรู้จงออกมาปรากฏตัวให้พวกข้าพเจ้าได้เห็น ทำอะไรก็ได้ให้พวกข้าพเจ้าได้เห็น ไม่ได้มาลบหลู่นะนั่นนะทุกคนใช่ไหม เฮ้ยหลอนวะ โอ้ดูโคตรสูงเลย เฮ้ยทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนเห็นเหลือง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 นั่นไหมอะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายหาย ไปได้ปะวะเดินได้ปะวะ อยากบวกว่ะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทุกคน เดินตามแม่งเลย ใครมาแกล้งกูวะ แต่ไม่น่าจะใช่ เฮ้ยดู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  ดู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  โอ้ย โอ้ย โอ้ยกูเดินมาได้ยังไงวะ ทุกคนกูเดินมาได้ยังไงวะเนี่ย อย่าหักนะอย่าหักนะ อย่าหักนะ เมื่อกี้เหมือนมีเงาใครอยู่ตรง ตรงนู้นหรือเปล่าไม่แน่ใจมันหางตามันแวบๆนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน อาจจะตาฝาดไปเองหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้ยขนลุกมากทุกคน ป่ะเดี๋ยวเราเข้าด้านในกันเลยดีกว่าป่ะ อันนี้เราเราจะลุยกันแบบเงียบๆนะครับไม่โวยวายไม่เสียงดังนะครับทุกคน เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับทุกคนนะ เฮ้ยหลอนมากเลย ใครอะ เฮ้ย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 ทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคน เฮ้ยมันเป็นมวลอะไรขาวๆเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย หาย หายเข้าไปในโกด ทุกคน ไป ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจถ้ำ ด้านในกันนะครับ หลอนมากเลย เฮ้ย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะขออนุญาตไหว้ก่อนนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวกูเปิดไมค์ป่าวะเนี่ยอ่ะโอเคนึกว่าคุยคุยไปไมค์ไม่ได้เปิดนี่ชิบเป๋งเลยนะ มีที่ปักธูปไหมวะเนี่ย หลวงปู่ขี้เถ้า สาธุสาธุสาธุข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้าแต่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณ ถ้ำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ข้าพเจ้าไม่ได้มาลบหลู่รบกวนใดๆทั้งสิ้นข้าพเจ้าเพียงแค่มา ถ่ายโลกหลังความตายถ่ายความน่ากลัวให้กับ คนดูได้เห็นได้รับชม ข้าพเจ้าไม่ได้มาลบหลู่หากข้าพเจ้าทำผิดพลาดประการใดข้าพเจ้ากราบขอขมาขออภัยมาณที่นี้ ถ้าหาก มีดวงจิตดวงวิญญาณ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้รับรู้ก็ขอให้สำแดงอิทธิฤทธิ์ ให้คนดู อุ้ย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 เฮ้ย ทุกคน ทุกคนครับ ลมเปล่าวะไอ้เหี้ยจะปักธูปอยู่ไหนอะ โคตรหลอนเลยทุกคน ปิดให้เขาเหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนครับ ผมไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกสายตาผมเห็น เห็นไหมทุกคน เห็นกันไหม เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันหายเข้าไปในหุ่นปั้นนะทุกคนเดี๋ยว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  เฮ้ยเป็นหุ่นปั้นใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย โคตรสูงเลยทุกคน เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เป็นรูปปั้น พระแม่ ธรณี บีบมวยผมหรือตรงพญานาคทุกคน ผิวพญานาคเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเกิดจาก ทาสีหรือว่าเกิดจากไฟป่านะครับทุกคนนะ โอ้ดู พระจันทร์นะครับ เฮ้ยทุกคน ทุกคนเห็นอะไรดำๆตรงหน้าผมไหม ทุกคนเห็นไหมทุกคน ดำๆยืนอยู่อ่ะ เฮ้ยซูมดิซูมดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหายหายวับเลยทุกคน ทุกคน ทุกคน ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้เดี๋ยว โอ้โคตรสูงเลย โอ้ยกล้องไม่หลบนะกล้องไม่หลบนะไปทุกคน ลุย เฮ้ยตรงบริเวณไหนวะ ตรงบริเวณโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ โอ้ย มันจะไปถึงไหนวะเนี่ย โอ้ยทุกคน โอ้ โอ้ยเซ โอ้ รู้ว่าถึงทางตันแล้ว ทุกคนดูทางผมเดินขึ้นมานะ เฮ้ยร้อน เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงบริเวณนี้ปะ เฮ้ย ไปทุกคน ทำไมมันชันจังวะ เฮ้ยทุกคน ทุกคนครับ ผมเห็นเหมือน เหมือนมีใครยืนอยู่อะ เห็นอะไรไหม เป็นเงาเงา เฮ้ยทุกคนทุกคนเฮ้ย ใครอะ เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย ยังไงหลังไหมเนี่ย เดี๋ยวเป็นคนเป็นเป็นคนหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เฮ้ย โอ้โห หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ โอ้ย หายใจไม่ออกเฮ้ยมีรอยเลือดด้วยอะทุกคน มีรอยเลือดด้วยเฮ้ยเหี้ยใครตาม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 กูกูใครตามใครเดินตาม เฮ้ย เราขึ้น มา ถึงจุดสุดยอดหรือยัง ดู โอ้โหดูชันมากทุกคน ดูความชัน จะเป็นลมแล้วตอนนี้ โอ้นะครับ น่ากลัวมาก โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรวะ เฮ้ยทุกคน ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม อะไรอะ เฮ้ยทุกคน ทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ยทุกคน ไปเหยียบไปย่ำของเขานะครับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ โอ้ยทุกคน เสียงลม พัดแบบ โคตรหลอนเลยทุกคน บอกเลยนะทุกคนว่า โคตรร้อนอะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับทุกคน